เด็กหญิง นิยาย
ในฐานะภรรยาเอก บทที่สี่สิบแปด นี่ถ้าข้าไม่เอ่ยปากว่าจะมาเจียงหนาน เจ้าคิดจะให้หมอจูเปิดเผยเรื่องนี้เมื่อใดกัน นับวันความกล้าของนางยิ่งมากขึ้นทุกที ฉิงเหวินฟู่คิดถึงยามที่ตนตื่นมา พบจดหมายอธิบายเรื่องราวของหมอจู พร้อมการขยับขาได้ ชายหนุ่มก็แทบจะติดปีก บินมาเจียงหนานไม่ทัน หากไม่ลงมือฟาดก้นนางสักทีสองที ไหนเลยเขาจะยังเป็นชายชาตรีอยู่ได้อีก แน่นอนว่าท่านต้องมา แต่ที่ข้าจงใจทำแบบนี้ ก็เพราะท่านทำตัวเอง คำตอบเรียบง่ายพร้อมรอยยิ้มมุมปาก มีผลให้ร่างสูงชี้ไปที่ตนเอง พลางถามเสียงหลง ข้าทำตัวเองอย่างนั้นหรือ แน่นอน แรกเริ่ม ท่านคิดแผนล้อเล่นกับความรู้สึกของผู้อื่น แล้วเคยคิดจะบอกข้าบ้างหรือไม่ ก็ไม่เคยเลยสักนิด แม้แต่ตอนที่ท่านคิดว่าตัวเองพิการ ก็เอาแต่ผลักไส ไม่เคยถามถึงความรู้สึกของข้า ดวงตาสีนิลแข็งกร้าว คำพูดตรงไปตรงมา ถูกกล่าวอย่างเป็นงานเป็นการ ท่านอาจอยากบอกว่าที่ทำลงไปก็เพื่อข้า แล้วได้ถามความคิดของข้าหรือยัง ว่าต้องการแบบนั้นหรือไม่ เหวินฟู่ หากพวกเราจะใช้ชีวิตร่วมกัน ก็ควรแบกรับเรื่องราวทุกอย่างด้วยกัน มิใช่หรือ ข้าไม่ชอบการแก้ปัญหาที่ปิดบังของท่าน ฉิงเหวินฟู่ถอนหายใจอย่างหนักหน่วง โทสะในใจมาลายหายสิ้น นางมีเหตุผลของตัวเองที่เขาไม่อาจโกรธได้ ส่วนหลายเดือนที่ต้องนอนเป็นผักแห้งนั้น ก็คิดเสียว่าชดเชยที่เขาดูถูกน้ำใจนางแล้วกัน เมื่อเห็นเขามีท่าทีอับจน เรียวปากบางก็คลี่ยิ้มกว้างด้วยความพอใจ แต่ข้ารู้ว่าอย่างไรท่านก็ต้องตามมาแน่ แน่นอนว่าเขาต้องตามมา เพราะหากไม่มาจริงๆ นางก็แค่กลับไปหาอีกฝ่ายก็สิ้นเรื่อง เมื่อถึงยามนั้น คนตรงหน้ามีหรือจะกล้าผลักไสให้นางจากไปอีก เอวบางถูกรวบเข้ามาชิดจนแนบแน่น ร่างเล็กตกอยู่ในอ้อมกอดทรงพลัง กลิ่นอายของบุรุษเพศที่คุ้นเคย ทำให้รู้สึกอบอุ่นไม่น้อย ใช่ ข้าต้องตามมาแน่ เสียงนั้นพร่าต่ำ ทว่านุ่มนวลอยู่ในที่ จนหวินซืออดเคลิบเคลิ้มไปด้วยมิได้ แต่พริบตากระแสเสียงก็พลันเปลี่ยนเป็นดุดัน คล้ายกำลังมีโทสะแทน เพราะถ้าข้ายังไม่ยอมมา ใครบางคนก็คงเหมาตัวชายงามจนหมดเจียงหนานเป็นแน่ เรื่องนี้อย่าคิดว่าเจ้าจะรอดตัวไป วาจาแฝงความในถูกเอ่ยออกมา หวินซือพลันได้สติ จึงผงะถอยตามสัญชาตญาณ ทว่าทุกอย่างเหมือนจะสายเกินไปแล้ว พริบตานั้นคล้ายโลกหมุนพลิกกลับ นางมองผ้าปูเตียงสีขาวตรงหน้าอย่างตกตะลึง ก่อนความรู้สึกเจ็บแป๊บที่ก้นจะบังเกิดพร้อมกับเสียงดุของคนลงมือ เพียะ มาเจียงหนานได้ไม่กี่เดือน เจ้าก็ทำตัวเก่งกล้า ให้บุรุษมาปรนนิบัติรินสุราแล้วหรือ เพียะ ไหนจะกล้าถึงขนาดประมูลบุรุษ นี่ถ้าข้ามาไม่ทันวันนี้ เจ้ากับคนแซ่เฟิ่งนั่น จะรินสุราหยอกล้อกัน สนิทสนมถึงเมื่อใด เจ้า เจ้าลูกเต่าสกุลฉิง ถึงกับกล้าตีก้นข้า หวินซือคิดอย่างตกตะลึง อีกฝ่ายลงมือฟาดก้นนางไม่เบามือ พลางเอ่ยสั่งสอน หญิงสาวได้แต่เบิกตาโพลงอย่างคาดไม่ถึง คนสารเลว เขากล้าตีก้นนางเชียวหรือ สำหรับเด็กทั่วไป ทำผิดก็ต้องถูกตี ฉิงเหวินฟู่เองคิดเช่นนั้น สิ่งที่ตัวเองผิดพลาดเขาย่อมไม่โกรธ ทว่าเรื่องนี้นางไม่สมควรทำอย่างยิ่ง เขาหึง แขก ไม่ใช่ มันเป็นเรื่องไม่ดีตั้งหาก แน่นอนว่าหวินซือย่อมสู้แรงอีกฝ่ายไม่ได้ สุดท้ายนางจึงต้องยอมรับการลงโทษด้วยดวงตาแดงก่ำ คนตัวใหญ่เห็นแบบนั้นก็มิอาจหักใจลงมือต่อได้ แต่ถามเสียงขรึม เข้าใจแล้วใช่หรือไม่ ใบหน้าเล็กพยักรับโดยไว ยามนี้นางสู้แรงเขาไม่ได้ ย่อมไม่อยากหาเรื่องให้ลำบากก้นตนเองเป็นแน่ ฉิงเหวินฟู่มองอาการว่าง่ายอย่างพอใจ ก่อนจะถามขึ้นอีกครั้ง คราวหน้า เจ้ายังจะกล้าทำแบบนี้อีกหรือไม่ แน่นอนว่าหวินซือย่อมต้องรีบส่ายหน้า มีคำกล่าวไว้ว่า สตรีที่ดีไม่ทะเลาะกับบุรุษที่พลาน รับปากเขาไป นางจะทำอีกหรือไม่ ตัวนางเท่านั้นที่รู้ ฉิงเหวินฟู่หัวเราะเสียงแผ่ว มองกิริยาขัดเคืองของคนตัวเล็กอย่างขบขัน หวินซือเห็นดังนั้นก็ให้นึกขัดใจไม่น้อย แววตากระจ่างใสเปล่งประกายใช้ความคิด ทันใดนั้นนางก็หันศีรษะเข้าซุกอ้อมกอดของอีกฝ่ายอย่างออดอ้อน ฉิงเหวินฟู่ใจเต้นระรัว อาการหัวเราะพลันหายไปในทันที หวินซือคลี่ยิ้มอย่างได้ใจ นางอิงแอบในอ้อมกอดของอีกฝ่าย ราวกับสัตว์ตัวเล็กๆที่หาไออุ่น สองมือโอบรั้งรอบลำคอแกร่งให้ก้มต่ำ แน่นอนว่าฉิงเหวินฟู่ย่อมมิอาจต้านทานการกระทำของนาง เขาโน้มกายลงจุมพิตกลีบปากแดงระเรื่อที่เพเยอชวนเชิญ จากแผ่วเบาก็ค่อยๆหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ หวินซือหลุบตาลง พร้อมกับเงยหน้าขึ้น ตอบสนองความเร่าร้อน รับรู้ถึงสัมผัสบนเรียวปากที่ทาบทับกันอยู่ของตนกับอีกคน แสงจันทร์ส่องสว่าง ชายผ้าม่านโปร่งบางสะบัดพริ้ว สายลมหอบกลิ่นเหลียนฮาวาจางๆ ชวนให้รู้สึกลุ่มหลงยิ่ง บรรยากาศในห้องราวกับถูกปกคลุมด้วยกลิ่นอายวาบหวาม มือใหญ่หนาเลื่อนจากเอวบาง ค่อยๆลุกล้ำเข้าสู่สาบเสื้อ ริมฝีปากร้อนเลื่อนขึ้นไปที่ใบหู ขบเม้มเย้าหยอกส่วนที่ไวต่อสัมผัส ร่างเล็กถูกกกกอดตระกองอย่างแนบแน่น ราวกับเป็นร่างเดียวกัน หวินซือสูดลมหายใจเข้าเฮือกใหญ่ ยามที่คนบนร่างหยุดการกระทำของตัวเอง ท่ามกลางความพร่าเลือนของสติ นางได้ยินเสียงทุ้มที่เปี่ยมไปด้วยแรงอารมณ์กล่าว รอเจ้าออกทุกข์ให้ท่านแม่ยาย แล้วเราจะแต่งงานกันทันที ห้ามบ่ายเบี่ยงอะไรทั้งสิ้น เจ้าจะต้องเป็นฮูหยินเพียงหนึ่งเดียวของข้า เมื่อได้ยินเสียงลมหายใจหนักๆ ถูกผ่อนออกมาบรรเทาแรงอารมณ์ หวินซือก็พลันมีรอยยิ้มบนใบหน้า ก่อนจะเอ่ยตอบรับอย่างสดใส ตกลง เมื่อครั้งอายุสิบห้า นางแต่งเข้าเป็นฮูหยินใหญ่สกุลหลัน ทว่าปีหน้านางจะแต่งเป็นฮูหยินเพียงหนึ่งเดียว แม้ไม่รู้ว่าการข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ทว่าตราบใดที่ยังมีชีวิต หวินซือรู้ดีว่าตนสามารถเลือกเส้นทางชีวิตได้ มีบุพเพแต่ไร้วาสนาก็มิอาจมาบรรจบ ทว่าวันนี้นางกับเขามีวาสนาได้เคียงคู่ เช่นนั้นแล้วขอทำให้ดีที่สุด เพื่อจะได้ไม่เสียใจภายหลังก็พอ ชั่วชีวิตนี้เพียงหนึ่งเดียวที่นางปรารถนา ก็คือเป็นดั่งกลอนบทนี้ วอนขอรักแท้ที่มั่นคง เพียงหนึ่งยวนยางยืนยงจนแก่เฒ่า เดือนสี่ในเจียงหนานอากาศสดใส ความงามของทะเลสาบซีหูยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เหลียนฮาวาน้อยใหญ่หลากสี แข่งกันแย้มบานอวดรูปลักษณ์ เสียงจุดประทัดเปรี้ยงปร้าง ไล่ตามขบวนเจ้าบ่าวยาวเหยียด ที่มุ่งสู่คฤหาสน์สกุลฉิงในแดนเจียงหนาน หญิงสาวหลายนางชะโงกหน้า ทั้งเบียดทั้งดันกันมองขบวนเจ้าบ่าว พลางส่งเสียงหวีดร้อง รวนอี้แห่งหอหลันฮาวา ส่งยิ้มนุ่มนวลโปรยเสน่ห์ใส่สตรีตามรายทาง ฟ่านชิงเองก็ไม่ได้น้อยหน้าสหาย ดวงตาแพรวๆเป็นประกาย ที่ด้านหลังพวกเขายังมีเฟิ่งหูและมู่หวาง คุณชายรูปงามอันดับต้นๆในเจียงหนาน ลงทุนมาช่วยแบกเกี้ยวเจ้าสาว มีหรือสาวน้อยสาวใหญ่ทั้งหลายจะไม่แตกตื่น หวินซือมองลอดผ้าคลุมหน้าพลางอมยิ้มบาง นางมองไปยังบุรุษร่างสูงที่นั่งสง่างามบนหลังม้าผ่านผ้าม่าน ดวงตากลมสีนิลแวววาวด้วยละอองน้ำ ความตื้นตันใจพลันเอ่อล้นปลี คล้ายรับรู้ได้ถึงสายตาของว่าที่ภรรยา ฉิงเหวินฟู่ในชุดเจ้าบ่าวสีแดงเข้ม พลันเหลียวไปมอง ดวงตาคมทอประกายแฝงอารมณ์ปรารถนาไม่ปิดบัง เช่นเดียวกับริมฝีปากที่เผยรอยยิ้มอบอุ่น นางกำลังจะเป็นคนของเขาในไม่ช้านี้แล้ว ความรู้สึกยินดีแผ่ขยายในใจอย่างล้นหลาม ก่อนจะส่งเสียงร้องตะโกน สั่งขบวนให้เร่งฝีเท้า บรรดาคุณชายสหายคนดังแห่งเจียงหนานบ้างก็ผิวปาก บ้างก็ส่งเสียงแซวดังลั่นหวังให้ได้อาย ทั้งยังแสดงอาการล้อเลียนเจ้าบ่าวผู้ใจร้อน ทำให้บรรยากาศทวีความครื้นเครงยิ่งขึ้น ในที่สุดขบวนก็มาสิ้นสุดยังคฤหาสน์ของสกุลฉิง เสียงแม่สื่อขานร้องบอกพิธีการให้เจ้าบ่าวกระทำ ฉิงเหวินฟู่กระโดดลงจากหลังม้าก่อนจะก้าวเข้าไปรับเจ้าสาว ระหว่างนั้นก็ยื่นเท้าไปเตะเกี้ยวสีแดงหลังใหญ่ผ่านๆครั้งหนึ่ง แล้วยื่นมือเข้าไปด้านในเกี้ยว เพื่อให้ผู้ที่นั่งรออยู่จับมือ ช่างเป็นการเตะเกี้ยวข่มภรรยาที่ทำพอเป็นพิธีเสียจริง หลายคนมองเกี้ยวที่ไร้แรงสั่น พลางถอนหายใจ คุณชายใหญ่สกุลฉิงผู้นี้ยังไม่ทันเข้าหอ ก็เห็นแววเสียแล้ว ปิ่นซื่อมองมือใหญ่ที่ยื่นเข้ามาช้าๆ ก่อนจะวางมือเล็กของตนลงไป ด้วยหัวใจแน่วแน่ นับจากวันนี้อนาคตของนางจะฝากไว้กับบุรุษตรงหน้า ในโถงรับแขกของบ้าน มีผู้อาวุโสของบ่าวสาวนั่งเป็นประธาน ท่านปู่กับมารดาเจ้าบ่าว ต่างก็มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส บอกได้ถึงความยินดีในงานแต่งครั้งนี้ได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอี้ซิ่นนั้น ยิ้มกว้างเสียจนแก้มปริ ดูแทบไม่ออกเลยว่านางเคยคัดค้านและไม่ชมชอบลูกสะใภ้คนนี้มาก่อน ครั้นมองใบหน้าเปี่ยมสุขของบุตรชาย ฉิงฮูหยินก็พลันครุ่นคิดยินดี ที่ในครานั้นนางบีบอีกฝ่ายไม่สำเร็จ เพราะถ้าเทียบความพึงพอใจในตัวว่าที่สะใภ้ตรงหน้ากับคุณหนูสกุลหาน อี้ซิ่นยอมรับหมดใจว่าตนถูกใจในตัวอินซือมากกว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมา อีกฝ่ายทำให้นางเห็นถึงความสามารถและนิสัยใจคอ รวมทั้งความคิดอันหนักแน่น อี้ซินจึงยอมรับลูกสะใภ้คนนี้อย่างหมดใจ คำขอโทษที่เอ่ยกับผู้เยาว์ถูกตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มไม่ถือสา นั่นยิ่งทำให้สายตาที่มองฉายแววแห่งความชื่นชม หวินซื่อในเวลานั้นทำเพียงยิ้มบาง ยามฟังคำขอโทษจากมารดาคนรัก ใจหาได้คิดขุ่นเคืองในตัวอีกฝ่ายแม้แต่น้อย สิ่งที่ฉิงฮูหยินทำไม่ใช่เรื่องผิดแต่อย่างใด ในสังคมที่ให้ความสำคัญแก่เรื่องชื่อเสียงและจรรยาของสตรี หากเป็นนางเองย่อมต้องคิดหนักเช่นเดียวกัน ถัดจากที่นั่งของมารดาเจ้าบ่าว ก็เป็นสตรีผู้หนึ่งที่อยู่ในชุดสีสันสดใส ใบหน้าของเจ้าตัวมีผ้าผืนบางปกปิด จนมิอาจเห็นรูปโฉม ทว่ากลิ่นอายความสูงศักดิ์ที่แผ่ออกมานั้นมิอาจซ่อนเร้นได้ ชวนให้ผู้คนมองอย่างนึกสงสัยว่าหญิงในผ้าคลุมหน้านั้นแท้จริงแล้วเป็นใครกันแน่ พวกเขานั่งคุยกันด้วยรอยยิ้มเบิกบาน เสียงประกาศแหลมสูงของแม่สื่อดังก้องกังวาน สายตาทุกคู่หันมามองทางเดินเป็นตาเดียวกัน เงาร่างสีแดงที่เดินทอดเกี่ยวกันเข้ามา ทั้งเจิดจ้าและรางเลือนคล้ายภาพฝัน รวมถึงรอยยิ้มอบอุ่นที่ไม่เคยปรากฏบนใบหน้าหล่อเหลาของคุณชายใหญ่ฉิงด้วย หนึ่งคำนับฟ้าดิน เสียงร้องบอกพิธีการดังชัดเจน จางเหอมองภาพตรงหน้าด้วยสายตายินดี เขาพลันหวนคิดถึงมารดาของนางกับผู้ที่ล่วงลับ ในใจพลางร้องบอกซ้ำๆ พี่ชาย พี่สะใภ้ จางซื่อ ใหญ่หนูของพวกเรากำลังจะแต่งงานแล้วนะ คนที่นางตกลงปรงใจด้วย ถือเป็นบุรุษที่ดียิ่ง เพราะฉะนั้นอย่าได้มีห่วงอันใดอีกเลย ฉับพลัน สายลมฤดูร้อนที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของเหลียนฮาวาก็โชยมา ความสดชื่นที่แสนผ่อนคลาย อบอวลไปทั่วทั้งงาน จวบจนกระทั่งเสียงพิธีการต่างๆ ค่อยๆเงียบหายไป บ่งบอกว่าสิ้นสุดพิธีเพียงเท่านี้ คุณหนูเจ้าคะ ไม่น่าเชื่อว่าฮองเฮาจะแอบเสด็จออกจากอารามหลวง มาร่วมงานแต่งท่านตามคำเชิญเลยนะเจ้าคะ นี่ถ้าฮ่องเต้ทรงทราบ พวกเรามีหวังต้องถูกลงโทษแน่เลย ภายในห้องหอที่ถูกตกแต่งด้วยสีแดง อันเป็นมงคล เสี่ยวอิงสาวใช้คนสนิท ซุบซิบกับผู้เป็นนายเสียงแผ่ว ไม่หรอก ฮ่องเต้จะไม่มีทางรู้ เสียงหวานเอ่ยอย่างแผ่วเบา แฝงแววขบขัน มือเล็กรับถ้วยน้ำชาจากเสี่ยวหยวนขึ้นจิบ จริงอยู่ที่นางอาจเป็นคนต้นคิด ทูลเชิญให้ฮองเฮาเสด็จมา ทว่าต่อให้คนผู้นั้นรู้แล้วอย่างไร หากอีกฝ่ายจะลงโทษนาง เรื่องฮองเฮาแอบเสด็จออกจากอารามหลวง ย่อมต้องถูกเปิดเผย ฮ่องเต้ไม่ทรงยอมให้เป็นเช่นนั้นแน่คิดคิดแล้ว คนผู้นั้นก็น่าสงสารไม่น้อย ภรรยาแอบหนีออกมาเที่ยวเล่น ตัวเองไม่เพียงไม่สามารถลงโทษอีกฝ่าย ซ้ำยังต้องมาคอยช่วย หาวิธีปิดบัง เพื่อปกป้องอีก สมนำหน้านัก เสียงฝีเท้าที่คุ้นเคยดังขึ้นในโสต ก่อนที่ร่างสูงในอาภรณ์แดงมงคลของผู้เป็นเจ้าบ่าวจะปรากฏ หวินซือมองอีกฝ่ายผ่านผืนผ้าสีแดงภายใต้เงาในสายตา ก็เห็นใบหน้าคมคายนั้นอย่างลางเรือน คล้ายกับภาพฝัน ทว่านี่คือความเป็นจริง นางกำลังจะเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามจารีตประเพณีของเขาแล้ว ช่วงเวลาปีกว่าที่ผ่านมาช่างเหลือเชื่อ ทั้งความรักความแค้น และเล่ห์เหลี่ยมที่เคยเผชิญ วันนี้ทุกอย่างกำลังจะเป็นเพียงอดีตสำหรับนาง ฉิงเหวินฟู่ยังคงมีรอยยิ้มระบายบนใบหน้า ดวงตาคมเหลือบมองเจ้าสาวหมาดๆของตนไม่ลดละ ก่อนจะเดินเข้าไปช่วยคนที่กำลังเหม่อลอย ปลดเครื่องประดับบนศีรษะ เส้นผมยาวดกดำนุ่มสลวย ราวกับไหมชั้นดี สยายแผ่เต็มแผ่นหลัง จากนั้นก็มือหนาที่จับปอยผม ที่ระใบหน้าเล็กขึ้นมาทัดหูให้อย่างอ่อนโยนหวินซือรับรู้ถึงความทนุถนอม ผ่านทางการกระทำนั้น ริมฝีปากอิ่มสีแดงสดแย้มยิ้มอ่อนหวานถึงดวงตา ทำเอาหัวใจของคนตัวสูงพันกระตุกวูบ สายตาสองคู่สบประสาน เผยให้เห็นความรักใคร่ที่มีให้กัน เนิ่นนานกว่าพวกเขาจะรู้สึกตัว สัมผัสอุ่นร้อนก็ก่อเกิดขึ้น เริ่มจากริมฝีปากนุ่มชื้นที่ประกบแนบแน่นเขาเกาะเกี่ยวปลายลิ้นของตนเข้าหาลิ้นเล็กอย่างชำนาญ นางแหงนหน้ารับจุมพิษเร่าร้อน พลางโต้ตอบด้วยการกระทำแบบเดียวกัน สองแขนเล็กยกขึ้นโอบรอบลำคอแกร่งของอีกฝ่าย ในขณะที่ร่างอรชรค่อยๆเลื่อนตัวลงนอนบนเตียงหนานุ่มอย่างเชื่องช้า โดยมีร่างหนาเคลื่อนกายตามลงมาทาบทับติดๆม่านหน้าต่างสะบัดชายเบาๆ สายลมหอบกลิ่นอายความสดชื่นของฤดูร้อนเข้ามาทางหน้าต่าง พร้อมเสียงพูดคุยของกลุ่มคน หวินซือพลันชะงักความคิด นางจำได้ทันทีว่าเสียงที่ได้ยินนั้นคล้ายจะเป็นกลุ่มสหายของตน ดูท่าแล้วเหล่าคุณชายคนดังแห่งเจียงหนานคงคิดจะทำการก่อกวนห้องหอกันเป็นแน่ เมื่อเห็นสีหน้าแดงก่ำทั้งยังมีแววลนลานของคนข้างใต้ ฉิงเหวินฟู่ให้นึกเอ็นดูจับใจ มือใหญ่ที่หยุดเมื่อครู่พลันเริ่มขยับอีกครา เพียงตวัดเบาๆ สาบเสื้อสีแดงก็เปิดอ้า จากนั้นก็เป็นเอี้ยมสีหวานที่หลุดออกไป กว่าหญิงสาวจะรู้สึกตัว จมูกโด่งได้รูปก็กดฝังลงกลางดอกบัวคู่งามของนางแล้ว ลมหายใจร้อนเผาที่ราดรถนั้น ชวนให้อารมณ์คุกรุ่นวาบหวาม มือเล็กออกแรงขัดขืนได้เพียงครู่ ก่อนที่แรงจะหดหายไป ร่างบางอ่อนระทวยไร้เรี่ยวแรงในทันที อี้จิงอยู่ด้านนอก พวกนั้นไม่มีทางเข้ามาสร้างความวุ่นวายได้แน่ เสียงทุ้มที่เคยฟังว่าอ่อนโยน ยามนี้แฝงไปด้วยแววเจ้าเล่ห์ หวินซือส่งเสียงแผ่วจากลำคอ ยามริมฝีปากร้อนครอบครองยอดอกอิ่ม นางก็หมดสิ้นความสนใจในเสียงโหวกเวกด้านนอกโดยสิ้นเชิง อาซือ พอรู้สึกว่าร่างกายนางโอนอ่อนตาม เสียงแหบพร่าที่เต็มไปด้วยความปรารถนา ก็ดังขึ้นอย่างเว้าวอน ริมฝีปากร้อนแนบชิดใบหู และคลอเคลียไม่ห่าง ข้ารักเจ้า ได้ยินเพียงสามคำ ทว่ากลับรู้สึกอบอุ่นนัก ในใจของหวินซือหวานล้ำ ดั่งสายลมในฤดูใบไม้ผลิพัดผ่าน นางโอบรอบคอเขา พลางประทับรอยจูบเนิบนาน ก่อนจะขบเม้มติ่งหู คนที่อยู่บนร่างเบาๆ เลือดในกายหนุ่มพลันเดือดพล่าน ฉิงเหวินฟู่กลั้นหายใจ พลางก้มหน้าลงหยอกเย้าทรวงอกคู่งามอีกครั้ง มือข้างหนึ่งเลื่อนต่ำลงไป สัมผัสบุปผางามด้านล่าง พร้อมกับออกแรงบดคลึงไม่หนักไม่เบา เสียงหอบหายใจดังหนักหน่วง หยาดเหงื่อหลั่งรินจากใบหน้าคมคาย ราวกับสายน้ำ หวินซือเปิดเผยเรือนร่างเปลือยเปล่า จนเห็นผิวกายแดงก่ำประหนึ่งผลผิงกัว อารมณ์ปรารถนาที่ถูกปลุกเร้า แผ่ซ่านออกจากใจกลางบุปผา ตามจังหวะขยับนิ้วเบาๆของอีกฝ่าย หวินซือคล้ายถูกเหวี่ยงอยู่กลางคลื่นลมรุนแรง นางขยับร่างกายประสาน ขาเรียวเกาะเกี่ยวเอวสอบอย่างลืมตัว ครั้นเห็นอีกฝ่ายตอบสนอง เขาก็พลันหมดความยับยั้งอีกต่อไป ไม่นานคลื่นความสุขก็พุ่งทะยานเป็นระลอก ชั่วขณะนั้น นางกับเขาก็พากันจมดิ่ง สู่ห้วงพายุที่โหมกระหน่ำลูกแล้วลูกเล่าเขาแสดงถึงความต้องการนางอย่างไม่เพียงพอครั้งแล้วครั้งเล่า จวบจนผ่านไปครึ่งค่อนคืนก็ยังไม่เลิกโรมรันกัน ราตรีแห่งคืนเข้าหอเต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งวสันต์นกยวนยางคู่หนึ่งพากันบินขึ้นสู่สวงสวรรค์ของพวกตน แสงสีทองของดวงอาทิตย์สาดส่อง หวินซือลืมตาตื่นพร้อมกับอาการระบม นางเหลือบมองแผ่นอกเปลือยเปล่าที่เต็มไปด้วยบาดแผลเล็กๆตรงหน้าอย่างสลึมสลือ พอตั้งสติได้ใบหน้าเล็กก็เกิดสีแดงผุดเป็นริ้ว แผลอันเกิดจากรอยขีดข่วนนี้เป็นฝีมือของนางอย่างแน่นอน ขณะที่กำลังขัดเขิน เจ้าของแผ่นอกที่นางฝากรอยแผลไว้ก็ลืมตาขึ้น เจ้าตัวส่งสายตาเป็นในประหนึ่งล้อเลียนมาให้ พร้อมกับริมฝีปากหยักที่เหยียดยิ้มกว้าง สายมากแล้ว ข้าควรลุกไปดูข้างนอก เสียงหวานที่ยามนี้แหบแห้งไม่น้อยเอ่ย ก่อนที่ร่างบางจะถลันกายลุกขึ้นพรวดพราด โอ้ย เพียงหันหลังพระมา ยังไม่ทันลงจากเตียง หญิงสาวก็พลันเจ็บแป๊บหนังศีรษะ จนต้องร้องออกมาเบาๆ รับรู้ได้ทันทีว่าเส้นผมของนางถูกดึงรั้งจากด้านหลัง มือเหลียวกลับไปมอง ก็ให้นึกประหลาดใจ ปอยผมกระจุกหนึ่งถูกรั้งไว้ดังที่คิด ทว่าเจ้าสิ่งที่รั้งเอาไว้กลับมิใช่มือของผู้ที่อยู่เบื้องหลัง แต่กลับเป็นปอยผมส่วนหนึ่งของเขา เห็นนางจ้องมองเส้นผมที่ผูกติดกันอย่างแปลกใจ ใบหน้าของชิงเหวินฟู่ก็พลันขึ้นสีจางๆ เมื่อคืนเจ้าเพลียมากหลับไปก่อน ข้าเห็นว่าเรายังไม่ได้ผูกผมกัน จึงจัดการตอนเจ้าหลับ นางมองเส้นผมที่ตวัดรัดกัน คล้ายเป็นเส้นเดียว ก็พลันมีรอยยิ้ม พิธีการผูกผม คือการตัดปมผมของบ่าวสาวมาผูกกัน เพื่อแสดงให้เห็นถึงการรวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียว แต่เห็นได้ชัดว่าเขารู้เพียงแค่ผิวเผิน จึงผูกผมนางกับเขาเข้าด้วยกัน โดยไม่ได้ตัด บุรุษตรงหน้าของนาง ช่างแสนดีและน่ารัก เดี๋ยวข้าหากรรไกรมาตัดก่อน ยังไม่ทันได้เอ่ยจบ หวินซือก็รู้สึกได้ว่าร่างของตนถูกอุ้มลอยกลับมายังกลางเตียง ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนไป ปล่อยเอาไว้อย่างนี้ก็ได้ เสียงทุ้มพร่าเอ่ยขึ้น ร่างสูงทาบกายลงมาแนบภรรยาหมาดๆ พลางกระทำตนเป็นจอมเผด็จการที่ไม่เปิดโอกาสให้ต่อต้าน หวินซือพลันบิดตัวอ่อนปวกเปียกอยู่ในอ้อมอกเขา ดวงตากลมมองปอยผมที่ถักทอเป็นเงื่อนเดียวกันของตนกับอีกฝ่าย พลางหัวเราะเสียงใส แต่ไม่นานภายในห้องก็ถูกแทนที่ด้วยเสียงหอบหายใจที่ดังขึ้นมาอีกระลอกหนึ่ง เงื่อนรักที่ถักทอวาสนาของนางกับเขา อนาคตที่จะมีกันและกันตลอดไป จบบริบูรณ์ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ